อโยให้สวัสดีคุณผู้ชมนะทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ผมเป็นใครผมชื่อกระชานะครับผมโอเคนะครับไม่ได้ผมอยู่ในเกมของ Minecraft นะผมอยู่กับในช่วงของ mod review นะครับช่วงนี้ไม่ได้ทำ mod review มานานนะผมก็เลยอยากจะแบบว่า 2 คลิปรวดเลยทีเดียวนะครับวันนี้มี mod น่าสนใจอีก mod หนึ่งครับผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบว่า mod เอาชีวิตรอดได้แบบอย่างดีเลยทีเดียวผมนั่นก็คือ mod ของ Zombie Infection นั่นเองนะครับการติดเชื้อจากซอมบี้นะครับผมมาอธิบายคร่าวๆกันก่อนนะครับว่าเราจะสามารถติดเชื้อได้ยังไงบ้างครับผมก็อย่างแรกครับผมโดนซอมบี้กัดนะครับประมาณมันมีแค่อย่างเดียวมั้ง น่าจะโดนซอมบี้กัดนะครับผมหรือว่าโดนซอมบี้ตบนะครับเราจะมีโอกาส 10% ครับผมที่เราจะติดเชื้อนะครับผมโอเคเรามาลองดูกันเลยดีกว่าครับผมและไอ้พวกนี้ครับผมมันเป็นสัตว์เหมือนกันนะครับผมแต่ว่ามันก็สามารถติดเชื้อได้ด้วยนะครับผมแต่ว่าจะติดเชื้อด้วยโดยวิธีอะไรนะครับเราจะมาอธิบายกันอีกทีครับผมอย่างแรกครับผม ซอมบี้นะครับต้องเสกมันออกมาก่อนนะครับผมคิดว่า mod นี้มีความน่าสนใจเป็นอย่างมากครับผมเพราะว่ามีอะไรแบบ สุดยอด Amazing มากครับผมตรงที่มันติดเชื้อได้หลายอย่างเลยนะครับแป๊บนึง creeper ไม่เกี่ยว มึงมีติดเชื้อเป็น creeper นี่กูไม่เคยเห็นนะเว้ยแป๊บนึงนะ โอเค จัดการให้หมดก่อนนะครับนี่ครับผม เวลาเสกมันออกมาครับมันก็จะมาตีเราถูกป่ะ นี่ครับผมมันจะมีโอกาสให้ผม 10% นะครับเดี๋ยวประเด็นคือกูโดนไฟมึงด้วยเนี่ยดิแป๊บนึงนะแป๊บนึง <laughs> ประเด็นคือกูโดนไฟมึงด้วยเนี่ย โอเค คือผมจะไม่ได้ตายเพราะไอ้ซอมบี้หรอกนะกูจะตายเพราะไอ้พวกสมุนมันนี่แหละครับ อ่ะนะครับเราจะให้มันอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ครับผมเราจะมีโอกาส 10% ครับผมที่เราจะติดเชื้อนะครับโดยที่มันจะให้เราโดยที่เราจะให้มันตีเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับยังครับผมเวลาติดเชื้อครับผมมันจะมี ตัวหนังสือขึ้นมานะครับว่าเราติดเชื้อแล้วอะไรประมาณนี้นะครับผมกัดกัดกัดดิกัดผมมึงตอดกูแบบรัวๆเลยนั่นน่ะ โอ๊ย ตอดซะแบบใกล้ตายแล้วโอ๊ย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 แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ใจเย็นใจเย็น เอา Notch apple มาก่อน อ่ะ ตามสบาย นี่ครับผมมันบอกว่า you have been infected นะครับผมนะครับผม buff ที่เราได้ระหว่างการติดเชื้อนะครับดูครับผมจะได้ hunger ครับผมมา9นะครับ slow อีก9นะครับผมแล้วก็ขุดช้าอีก9นะครับแล้วก็ติดเชื้ออีกโอ้เดี๋ยวนี่อะไรครับเนี่ย ตายละ จู่ๆมีอะไรมาครอบด้วยครับผมเหมือนว่าเราจะติดเชื้อนะครับ เหมือนว่าเราจะติดเชื้อนะครับเนี่ยแล้วระหว่างเราติดเชื้อครับผมเราจะสามารถไปตี monster ตัวอื่นได้นะครับแต่ว่ามันจะมีที่กำหนดไว้ให้เรานะครับผมว่ามีแค่ไม่กี่ชนิดครับผมที่จะสามารถติดเชื้อได้นะครับผมจะลองตีไก่ดูครับผม ตีไก่นะครับแล้วไก่มันจะมีโอกาสติดเชื้อ 25% นะครับผม ชึบ ควนไก่ควนไก่ นี่ครับผมไก่ก็จะติด Wither นะครับ เขาก็ตายในที่สุดทุยนะครับ จริง ๆ แล้วมันจะสามารถติดเชื้อได้นะจริง ๆ ตบครับผม ตบโอเคนะครับ มันก็จะติดเชื้อนะครับผม ติดเชื้อสักพักก็จะกลายเป็นซอมบี้เปล่าวะลองมาลองดูกันนะครับผม โอเค หายเลย อ้าวเฮ้ย มึงไม่ติดเชื้อวะ ติดเชื้อหน่อยเถอะ จริงๆ ช่วยติดเชื้อหน่อยนะครับ ติดเชื้อที ติดเชื้อที มันติด Wither ลูก มันไม่ใช่ติดเชื้อ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยว อันนี้คือสภาพตอนที่เราโดนอะไรเนี่ยครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนอัปเดตใหม่นี่มันเป็นอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย คือเราจะต้องไปหาทางวิธีรักษานะครับ แต่ว่าเราจะมีวิธีแรกก็คือเราจะไม่รักษาก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราค่อยรักษานะครับผม ตอนนี้นี่หน้าจอเราเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ เริ่มขึ้นอะไรไม่รู้สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับผม แต่เราจะมาหาวิธีการรักษาก่อนครับ วิธีการรักษาก็ผมนี่ครับ คือทุกอย่างครับผมจะเป็นตัวหนังสือมั่วหมดเลยนะครับ เพราะว่าคืออะไรนะ เชื้อครับผมแพร่เข้าสู่ตามึงเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียกได้ว่าตูดมากครับผม ตอนนี้เรามองไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นนะครับ เรากินอะไรเข้าไปครับผม มันก็จะแบบไม่เพิ่มนะ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับผมแป๊บนึง อย่างผมจะเสกอะสเต็กครับผม นะสเต็กดิ ทำไมผม search ไม่ได้ว่าอาหาร ช่างมันเถอะ เราเอาอาหารอะไรมาก็ได้ผม สเต็กโอ้โหกู แม่งมั่วมากอะสมมติว่าผมจะกินสเต็กนะครับ จะสังเกตนะครับผมว่าอาหารจะไม่เพิ่มเลยนะครับ แล้วเราก็แม่งยังติดอยู่อย่างเดียว โอ้ นี่ครับผม เราเริ่มแบบโดนแล้วครับ คือเราจะติดไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะตายเลยนะครับ แล้วเราจะไม่มีทางกลายเป็นซอมบี้นะครับ แต่กูตายเลยนะครับ เพราะว่าติดเชื้อนะครับ ติดเชื้อตายนะครับผม โอเคนะครับ ขั้นตอนต่อไปวิธีการรักษานะครับ เราจะต้อง <laughs> นี่ครับผมใช้ wheat นะครับ แต่ว่าตอนนี้นี่แบบมองไม่เห็นนะครับ คือแบบกูโดนเชื้อเรียบร้อยแล้วอะไรประมาณนี้ใช้ sugar ครับผม แล้วก็ขวดน้ำเปล่าครับผม3แล้วก็เอาโกนะครับผมเราจะได้ออกมา3ขวดนะครับ โอเค ดื่มสักขวดหนึ่งนะครับผมอ๋อ โอเค จะเห็นได้ว่าตรงนี้มันพยายามจะรักษาอยู่นะครับ มันพยายามที่จะ cooldown ลงนะครับผม คือถ้าคุณรอด ในระหว่างวินี้คุณก็คือรอดเลยนะครับ นี่ครับผม แต่เราจะกลายเป็นหิวข้าวมากๆแทนนะครับผม โอเค กิน Notch apple ก่อนครับ นะครับ โอเค นะครับผม แล้วที่ตะกี้ที่ผมบอกนะครับ ที่ผมไปตีพวกนั้นนะครับผม แต่ว่ามันแม่งไม่ติดเชื้อว่ะ เพราะอะไร อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เหมือนว่ายังมี bug อยู่หรือเปล่าครับ คือไอ้พวกเนี้ย ผมลองไปเสกซอมบี้ใส่ใกล้ๆมันดูแล้วนะครับ ปรากฏว่ามันไม่ติดเชื้อนะครับ มันไม่ใช่ว่ามันไม่ติดเชื้อ ซอมบี้แม่งไม่ทำอะไรมันเลยนะผมเราจะมาลองดูประเภทนะครับผมว่าตัวอะไรบ้างที่มันติดเชื้อนะครับผม นี่ครับผมก็จะมีไก่นะครับ มี pig เนี่ยครับผม มี villager เวลาเป็นซอมบี้ก็จะกลายเป็นซอมบี้ villager ธรรมดานะครับ แล้วก็ sheep ครับผม มี cow นะครับ เราจะมาเสกร่างอวตารของมันเลยดีกว่านะครับ <laughs> โอเคนะครับมาเสกร่างอวตารมันเลยดีกว่านะคือผมอยากจะบอกครับผมว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันแม่งครับผมอยู่ใน มันแบบมันอยู่ในที่แจ้งไม่ได้นะครับ ต้องอยู่ในที่ร่มๆครับผมเหมือนกับสภาพของซอมบี้ธรรมดาเลยนะครับ ก็คือโดนแดดไม่ได้นั่นเองครับผมเราจะมาเอา cow เดี๋ยว cow นี่รู้สึกว่าจะมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งครับผม แป๊บหนึ่งนะ นี่ครับผมเอา bucket มานะครับ เราจะเสก pig ก่อนนะ pig ก็จะเป็นอย่างนี้นะผมแล้วก็แม่งจะวิ่งเข้ามาตอดกูนะครับ frame rate ตอนนี้กูลดมากเลยทีเดียวนะครับมันเป็นอะไรเนี่ยโอ้โห อุ๊ย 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 โอ้โหแม่งตีแบบรุนแรงมากเริ่มติดมือละเริ่มติดมือละโอ้โหเริ่มติดเชื้อแล้วติดเชื้อแล้วโอ้โหครับผมคือสัตว์พวกนี้ครับผมเวลาตีแล้วมันจะมีโอกาสติดเชื้อได้ง่ายกว่านะครับผม ต้องวิ่งขึ้นไปเอายาใช่ไหม เอายามาเพิ่มเลย <laughs> เอายามาเพิ่มเลยครับจังหวะนี้นะครับจะมีโอกาสติดเชื้อได้ง่ายกว่าซอมบี้ทั่วไปนะครับแล้วก็ซอมบี้ cow ครับผม เอาวางไว้อย่างนี้นะครับเราสามารถเก็บinfect milk ได้นะครับผมก็คือนมที่ติดเชื้อนะครับโอ้ พอนะครับผมแล้วทุกทีครับผมที่เราเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกินยารักษาก่อน โอเครอสักแป๊บหนึ่งครับผม ให้การติดเชื้อพวกนี้มันหายก่อนนะครับแล้วตอนนี้ fire resistance อะไรของผมยังอยู่นะครับเพราะว่าผมได้ <laughs> เอาอันนั้นมาไว้ผมได้กิน Notch Apple ไปนะครับนี่ครับผมเวลาผมเอานี้ออกนะครับจะสังเกตนะครับผมว่ามันจะมีเวียนหัวอยู่นะครับผมถ้าเราเก็บอันนี้เวียนหัวก็จะมาตลอดนะครับผมเหมือนกับว่าเราเก็บนมที่ติดเชื้อแล้วเราก็จะเวียนหัวครับผมตลอดเวลานะครับถ้าเราถอดออกก็จะไม่มีนะครับผมโอเคนะครับอันนี้ก็คือความสามารถนมที่ติดเชื้อนะครับ แล้วต่อไปเฮ้ย ของมันหายไปไหนหมดวะ ของมันหายไปไหนหมดวะ <laughs> ช่างมันก่อนนะครับตะกี้ผมยังไม่ได้เอาแกะกับอันนั้นให้ดูใช่ปะ Sheep ครับผม sheep กับ chicken นะครับผมไม่ใช่ sheep แล้วก็ chicken นะครับส่วน villager ไม่ต้องเอาออกมานะเพราะว่าทุกคนคงแบบคุ้นตากันอยู่แล้วครับผมมันก็เหมือนซอมบี้ธรรมดาธรรมดาปกติเลยนะครับ ซอมบี้ chicken ครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราจะต้องรอนานๆไปครับผมมันจะได้infect egg ครับผมไข่ที่ติดเชื้อนะครับแต่ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมว่ามันทำอะไรได้นะครับเพราะว่าถือไว้ก็ไม่ได้ติดอะไรทั้งสิ้นครับผมวางก็วางไม่ได้นะครับทำอะไรไม่ได้เลยครับผมผมจะรอจนกว่ามันจะเกิด ผมว่ามันไม่น่าเกิดแล้วอันนี้ผมก็วางอะไรไม่ได้นะครับดื่มก็ไม่ได้คลิกขวาไม่ได้เลยนะครับ เรียกว่า GG เป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับแล้วมึงไม่คิดจะไข่ให้กูหน่อยเหรอ ผมจะเอาแกะมาอีกตัวหนึ่งนะนี่ครับผมแกะก็จะเป็นรูปร่างอย่างนี้โอ้โหกูโดนตอดมันๆเลยนะครับจังหวะนี้ ดีมากดีมาก นะครับ สุดยอดมากเลยติดเวียนหัวหนึ่งเอาถังนมไปด้วย นะครับโอ้ยนั่นไงกูว่าแล้วติดเชื้อแล้วนี่ไง ผมจะไม่รอคุณละไก่นะครับผมจะหาวิธีการกินเฮ้ยเดี๋ยวไอ้พวกนี้รู้สึกมันจะปล้นของออกไปด้วยว่ะทุกครั้งที่ผมโดนตอดของผมจะโดนปล้นไปด้วยอ่ะ พูดแล้วก็เครียดจริงครับผมเจ้าพวกนี้ฉกเก่งมากนะครับเราจะหาวิธีการรักษาของเราก่อน โอเคเอานี่มาครับผม แล้วก็ดื่มนะฮะ เรียบร้อย หายไปหมดแล้วนะครับ มีอีกอย่างหนึ่งครับผมก็คือไข่นะครับ นี่ครับผมไข่ที่ติดเชื้อผมไม่สามารถวางไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะ ผมเปิด game mode 0ครับผมโอเค ไม่สามารถวางไม่สามารถทำอะไรได้เลยครับผมตีอะไรก็ไม่ได้ ถือปุ๊บก็ไม่ได้เพิ่ม buff อะไรทั้งสิ้นนะครับผม นับเรียกได้ว่าตูดมาก หรือว่าคุณต้องรอมันฟักก่อน ฟักก็อาจจะได้เป็นลูกไก่ก็ได้ แต่ว่ามันวางไม่ได้นะครับผม แล้วก็ไข่ก็ปาก็ไม่ได้ด้วย <laughs> นะครับก็ mod นี้ก็ถือว่าเป็น mod หนึ่งครับผมที่น่าสนใจดีนะครับผมก็เลยเอามา cast นะครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็ไอ้พวกนี้นี่มันเป็นไข่ที่ผมเอามาเทียบไว้ครับผมระหว่างตัวธรรมดากับตัวซอมบี้นะครับแต่ว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้มันนะผมเพราะว่าทุกคนคงแบบคุ้นเคยกับรูปร่างปกติของมันอยู่แล้วนะครับโอเค อันนี้นี่ผมเอาไปแล้ว อันนี้โอเค ทั้งหมดของ mod นี้ก็มีเพียงเท่านี้เองนะครับผมแล้วก็ถือว่าเป็น mod หนึ่งครับผมที่น่าจะเอาไว้ไปใส่สำหรับmod adventure เนี่ยผมที่ต้องการความท้าทายนะครับต้องการความท้าทายระดับความยากครับผมก็สามารถเอาไปใส่ได้นะครับผมแบบว่าป้องกันไม่ให้โดนซอมบี้ตีอะไรประมาณนี้เนี่ยครับผมจบการรีวิวกันไปเลยดีกว่า ใครชอบกดไลค์ชอบมากๆกด sub นะครับสำหรับวันนี้ผมแนะนำผมมาครับ